สวัสดีค่ะท่านที่เกิดปีกุน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของทั้งคนโสดและคนมีคู่ ชาวปีกุน ปีกุนนี่ให้นับตั้งแบบหลักสากลได้เลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีกุนในทุกๆปี ก็ถือว่าเป็นปีกุนสามารถดูคลิปคำทำนายนี้ได้เลยค่ะ แต่ดวงที่ดูนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นมันจะไปตรงแม่นยำกับทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย และถึงแม้ว่าจะเป็นดวงส่วนตัว ถ้ามาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ก็อย่าไปจริงจังอะไรกับการดูดวงมาก ขอให้ดูไว้เป็นแนวๆเฉยๆ ดวงมันก็คือกรรมเก่านะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำเองอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชีวิตก็ลิขิตเองได้นะคะ คุณมีอำนาจที่จะลิขิตชีวิต เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมาดูดวงเพื่อที่จะมาดูเป็นแนวแนวทางว่าคุณจะดำเนินชีวิตหรือมีวิธีคิดกับมุมมอง เอ่อ กับชีวิตที่จะเกิดกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในอนาคตข้างหน้าอย่างไร ก็มาดูดวงกันได้ ใครก็ตามที่สนใจจะมาดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าเอ่ออยากจะมาเรียนทำนายไพ่จะได้ดูด้วยตัวเองได้ ก็สามารถจะติดต่อสอบถามค่าครูที่เกตได้ หรือว่าจะสอบถามนัดคิวนะคะ โดยการ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก LINE มาก็ได้ ลิงก์ของ Facebook กับ LINE ไอ ดี เกตแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดกันเลย สำหรับคนโสดได้ไพ่สวยทุกใบเลยนะคะ ได้ไพ่สามถ้วย สิบถ้วย แล้วก็เด็กถือถ้วย เอาเป็นว่าเดือนนี้ เนี่ยคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะมีความรักดีๆเข้ามาล่ะ จะมีความรักดีๆเข้ามาทักทาย แต่ถึงว่าคุณจะไม่มีนะ สมมติพื้นดวงมันจะไม่มีคนรัก มันไม่มีความรักนะ แต่เดือนนี้คุณน่าที่จะมีความสุขบ้างล่ะ มันไม่น่าจะเป็นเดือนที่คุณจะหดหู่ ถึงแม้คุณจะโสด แล้วก็เป็นคนโสดที่อยู่ท่ามกลางเดือนแห่งความรักที่มองไปทางซ้ายก็มีคู่ มองไปทางขวาก็คนมีคู่ คุณก็ไม่ได้ยี่หระอะไร คุณก็ไม่ได้จะไปแบบหมั่นไส้อิจฉาตาร้อน อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ได้แสดงออก แต่คุณก็มีความสุขในความชีวิตโสดของคุณน่ะ คุณมีเพื่อนฝูง คุณมีครอบครัว คุณมีสิ่งใหม่ๆที่ให้ได้ทำ คุณมีความรู้สึก กับสดชื่นสดใสกับชีวิตนะคะ ดูมีความสุขดี ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นโสดนะ แต่ก็มีชาวปีกุนอีกหลายๆคนเลยที่มีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคน อาจจะเป็นในงานพบปะสังสรรค์ งานเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง หรือว่าการท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวญาติผู้ใหญ่ที่แนะนำให้นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ดูเป็นแนวเป็นคนธาตุน้ำซะเยอะนะ คนธาตุน้ำก็คือ กรกฎพิจิกมีน หรือถ้าไม่ใช่ธาตุน้ำก็ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ดูเป็น เป็นแนวของคนที่มีความสนุกสนานอยู่ในตัว มีความรื่นเริง มีความสดใส แล้วก็ทำให้คุณได้พบเจอคนนี้แล้วคุณก็สดใสไปด้วย หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ก็มีความสดใสของคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มาเจอคนใหม่ๆ ก็ทำให้คุณมีความสดใสรื่นเริง ไม่ได้ไปยึดติดอะไรกับคนเก่าอะไรมากมายแล้ว ในช่วงนี้มีดูมีความสุขดี ดูมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนก็ได้นะคะ ที่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆนะ แต่มันก็เป็นจุดที่ทำให้เดือนนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้แห้งแล้งอะ เออ มัน มันก็ดูมีความสุข มีความกระชุ่มกระชวยดีค่ะ ต่อมามันเป็นเรื่องของคนมีคู่บ้าง คนมีคู่นี่สิที่น่าเป็นห่วงมากกว่า เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ย ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันได้ไพ่ อุ๊ย ได้ไพ่อัศวินถือดาบ แล้วก็เดทนะคะ ความรู้สึกของคุณกับความรักเนี่ย มันเหมือนมัน มันแห้งแล้งไปแล้วอะ มัน มันอยากจบเหมือนกันนะ มันเหมือนไม่ค่อยมีใจแล้ว แล้วก็ เหมือนกับอยากจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่ ที่มันเกิดขึ้นกับความรักตรง ตรง ตรงนี้ แต่วิธีแก้ปัญหาของคุณเนี่ย บางทีมัน มันยังไม่ใช่วิธีที่คู่ของคุณ คนรักของคุณเขาต้องการ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิดจุกจิก แล้วก็รู้สึกอยากจะจบ รู้สึกว่าเหมือนความรักมันได้ตายไปแล้ว มันใจจิตใจมันไม่ได้ชุ่มชื้นกระชุ่มกระชวยในเรื่องของความรักเลยนะคะ ในขณะที่เขาตัวเขาได้ไพ่ สี่ไม้เท้าแล้วก็ เอ่อ ราชินีดาบ สี่ไม้เท้านี่จริงๆเขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่นะ ในทางด้านความรักอะ แต่ว่ามันเป็นความมั่นคงที่เขาก็มีความเอาแต่ใจตัวเอง คือ เขายัง เขายังอยากที่จะดำเนินความสัมพันธ์กับคุณต่อไปอยู่ในระดับหนึ่ง แต่อีกใจหนึ่งก็คืออยากจะต้องการให้คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการ อยากให้คุณเอาอกเอาใจเขา อยากให้คุณทำตามที่เขาต้องการ แต่ตัวคุณก็ได้ไพ่อัศวินถือดาบ อ่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูเลย อัศวินถือดาบกับราชินีถือดาบแบบเนี้ย มันเป็นคนที่ไม่ได้ยอมอะไรกันทั้งคู่ ประจัน ประจันหน้า ประจันหน้าใส่กันเลย เหมือนจะเอาดาบมาฟาดฟันกันยังไงก็ไม่รู้ คือมันไม่ได้มีการยอมกันทั้งคู่ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราอยากจะแก้ปัญหา หรืออยากจะนำ นำพา สัมพันธภาพความรักของเราไปทางหนึ่ง เขาก็ดูเหมือนอยากจะนำทางมันไปอีกทางหนึ่ง ไปในทางที่เขาต้องการ เราก็ไปในทางที่เราต้องการ ดูไม่ค่อยลงตัวลงรอยกันเท่าไหร่ ดูความคิดเห็นอะไรมันไปกันคนละทิศละทาง ความสัมพันธ์มันก็เลยได้ไพ่ แบบนี้นะคะสองดาบก็คือไพ่ของความที่คุยกันคำทะเลาะกันสามคำ วันนี้ดีกันโกรธกันไปอีกสามวันอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยลงตัวลงรอยเหมือนเป็นอริกันเหมือนมีคนรักเป็นอริอะ เหมือนมีคนรักเป็นศัตรูต้องคอยห้ำหั่นกันตลอดต้องคอยเถียงกันตลอดขัดใจขัดแย้งกันตลอดไม่เราขัดเขาก็เขาขัดเราไม่ก็ขัดด้วยกันทั้งคู่ก็เลยทำให้มันมันรู้สึกคุณก็รู้สึก เต็มกลืนแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้มันก็เลยไม่แปลกใจที่คุณได้ไพ่เดทคือมันอยากจบแล้วอะแต่ไอ้ครั้นว่าจะจบไปเลยตัดจบไปเลยทีเดียวเนี่ยมันก็ยังลังเลสองจิตสองใจยังมีภาพไพ่สองดาบก็ยังบอกว่ายังมีความ รักพี่เสียดายน้องก็คือไม่ใช่รักพี่เสียดายน้องยังมีความตัดสินใจได้ไม่แน่ได้ไม่เด็ดขาดว่าเฮ้ยถ้าเราเราจะเลิกกับเขา มันจะไปรอดไหมเราจะไปคนเดียวรอดไหมเราจะไหวไหมโดยที่ไม่มีเขาแต่มีก็ไม่มีความสุขมีก็ทะเลาะกันทุกวัน มันมันควรจะมีต่อไปเหรอมีความสองจิตสองใจในช่วงเดือนนี้แล้วก็บทสรุปนะคะได้ไพ่สามดาบด้วยดังนั้นต้องบอกว่าชาวปีกุนที่มีคู่เดือนนี้หลายๆคู่มีโอกาสที่จะเลิกรากันมีโอกาสที่จะ ท้ายที่สุดแล้วอาจจะบอกลากันไปบายบายกันไปแต่ก็ยังมีอีกหลายคู่ที่ยังอยู่ในจุดที่ยังไม่ตัดสินใจยังลังเลอยู่แต่ในระหว่างที่ไม่ตัดสินใจเนี่ยมันก็เจ็บจี๊ดๆเป็นความรักที่ไม่ค่อยได้สร้างความสบายใจเท่าไหร่ทำให้เรารู้สึกจุกจิกใจอยู่ตลอดเวลาด้วยความเป็นเราด้วยความเป็นเขาด้วยความเป็นตัวตนของแต่ละคนที่ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ความรักมันก็เลยออกมาในรูปแบบ ไม่ค่อยจะหวานไม่หวานเลยดีกว่าในช่วงเดือนแห่งความรักนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ ชาวปีกุนเกี่ยวกับความรักค่ะสุดท้ายนี้เกดก็ขอให้ชาวปีกุนทุกคนมีความสุขมากๆถึงแม้ว่าเรื่องราวความรักมันจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะก็อย่าไปจริงจังอย่าไปเชื่ออะไรกับมันมากมันอาจจะไม่เกิดขึ้นขนาดนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นก็ขอให้ทำใจให้มีความสุขอย่าไป เอ่อยึดติดอะไรกับกับความรักมันมากนะคะก็จะทำให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ